ดัวเบอหน้าให้เราไม่ต้องกลัวหรอกเราเป็เ <ham S 2> เหตุการณ์เมื่อวานเป็นไงบ้างครับเขาเข้ามาทวงนี้ป้าก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยเอาป้าจะค่อยทยอยทยอยให้อย่มาเร่งรัดไม่ได้กูมาเก็บเงินกูกูไม่ได้มาขอทานมึงนู่นนี่นั่นมันก็พูดไปแล้วมันแลบลิ้นปิ้นตาใส่ป้าอืมครับแล้วป้าก็พูดดีๆบอกดีๆมันเป็นเหตุการณ์เมื่อวานเนี้ยเป็นเหตุการณ์ซ้ำเหตุการณ์ตั้งแต่วันแรกอ่ะที่มันลงคลิปแต่เมื่อวานเนี่ยไม่มีไม่มีคลิป คลิปที่มันลงอ่ะคือมันเป็นเหตุการณ์สองวันติดกันอ๋อครับผมมันเป็นคลิปแรกคลิปของวันแรกแล้วมันเพิ่งเอาไปลงเมื่อวานครับผมมันมากันสองคนครับแล้วเขาทำแบบนี้บ่อยไหมไม่มันมันมาแต่มันพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้หลายรอบแล้วอื หลายรอบแล้วแล้วรอบนี้ป้าอดไม่ได้จริงๆป้าบอกอยู่ว่าป้าให้ไม่ใช่ว่าป้าไม่ให้ครับอย่ามาบังคับอย่ามาคูเพราะตอนนี้มันขายของไม่ดีจะทยอยให้แล้วก็ให้คิดมาเลยว่าเหลือเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวป้าจะโอนให้มันก็ล่ำไรมันก็พูดอยู่นั่นแหละจะเอาจะเอาจะเอานั่นเดี๋ยวนั้นจะเอาเดี๋ยวนี้เราเขาเก็บดอกล้วเท่าไหร่กู้สามพันได้เงินสองพันสี่ อ,อดอกร้อยละเกินร้อยละยี่สิบยี่สิบสี่วันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆกับทางคมชลึกออนไลน์นะครับ